こんにちは สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ haruka ก็นำเรื่องลักษณะของมารยาทที่ดี ในรูปแบบของงานบริการแบบ omotenashi มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลย ข้อ หนึ่ง คือการกล่าวต้อนรับลูกค้าด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พร้อมกับการโค้งคำนับด้วยความสุภาพเรียบร้อยค่ะ ข้อ สอง คือการแสดงความเห็นอกเห็นใจแก่ลูกค้าที่มาใช้บริการค่ะ ข้อ สาม คือการมีแบบแผนและมารยาทในการต้อนรับลูกค้าที่ดีค่ะ ข้อ สี่ คือความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน และการให้เกียรติลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมค่ะ และข้อ ห้า ข้อสุดท้าย คือการไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัดใจ ในขณะที่มาใช้บริการกับเราค่ะ ฟังดูแล้วเพื่อนๆพอเข้าใจลักษณะของมารยาทที่ดีของการบริการแบบ omotenashi ไหมคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ วันนี้ haruka ก็ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย